กระบวนการก่อสร้างเสาเข็มแบบเจาะระบบเปียก สวัสดีค่ะ ในวิดีโอนี้เราจะมาเรียนรู้เรื่องการทำเสาเข็มแบบเจาะระบบเปียก โดยเสาเข็มอาคารทั่วไปเป็นแบบ ก่อนอื่นเรามาทำความรู้จักเสาเข็มแบบเจาะกันก่อนค่ะ เสาเข็มแบบเจาะสามารถแบ่งออกได้เป็นสองชนิดได้แก่ หนึ่ง เสาเข็มแบบเจาะระบบแห้ง สอง เสาเข็มแบบเจาะระบบเปียก เสาเข็มแบบเจาะระบบแห้ง ใช้ในกรณีที่ไม่ต้องใช้สารละลายช่วย มีไดมิเตอร์เส้นผ่าศูนย์กลางประมาณ ศูนย์จุดสามห้า ถึง ศูนย์จุดแปด เมตร และลึกประมาณ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบห้า เมตร ปลอกเหล็กจะป้องกันดินที่ปากหลุมไม่ให้พัง จึงเรียกว่าระบบแห้ง เสาเข็มแบบเจาะระบบเปียก ใช้เมื่อเสาเข็มมีขนาดใหญ่และขุดลงไปผ่านชั้นทราย เจาะลึกลงไปประมาณ ศูนย์จุดแปด เมตร ขึ้นไป ซึ่งในชั้นนี้มีน้ำอยู่มาก เราจึงต้องเติมสารละลายลงไปเพื่อช่วยกันหลุมพัง ใช้ช่วงปลายเสาเข็ม ซึ่งเราจะมาพูดถึงในวิดีโอนี้กันค่ะ หลังจากได้รู้จักชนิดของเสาเข็มแบบเจาะกันแล้วเรามาเข้าสู่กระบวนการก่อสร้างเสาเข็มกันเลยค่ะ ก่อนเริ่มงานผู้คุมงานควรตรวจสอบสภาพแวดล้อมของพื้นที่ทำงานและบันทึกข้อมูลอย่างละเอียด เช่นเสาไฟฟ้า สายไฟฟ้า เสาเข็มเก่าต้นไม้อาคารข้างเคียง เพื่อนำข้อมูลที่ได้ไปวางแผนเพื่อวางตำแหน่งหมุดของอาคารกันต่อค่ะ ก่อนเริ่มงานก่อสร้าง เราจะตีผังและวางผังพื้นที่การทำงาน เพื่อความปลอดภัยและสะดวกต่อการทำงาน เมื่อเรากั้นบริเวณทำงานเรียบร้อยแล้ว เรามาเข้าสู่กระบวนการก่อสร้างกันเลยค่ะ เริ่มจากออกแบบขนาดเสาเข็มโดยใช้ข้อมูลจากการสำรวจชั้นดินแล้วจึงวางตำแหน่งหมุดเสาเข็มของอาคาร โดยตัวอย่างเสาเข็มจะเป็นเสาเข็มอาคารทั่วไป จะได้เสาเข็มขนาดเส้นผ่านศูนย์กลาง สี่สิบ เซนติเมตร ลึก ยี่สิบสี่ เมตรค่ะ จากนั้นเราจะทำการปรับหน้าดินให้เรียบเพื่อสะดวกต่อการดึงเทปเพื่อวางตำแหน่งหมุดของเสาเข็มและการเคลื่อนย้ายเครื่องจักรเข้าสู่ตำแหน่งขุดเจาะ ต่อมาจะดำเนินการเคลื่อนย้ายเครื่องจักรมายังตำแหน่งของหมุดที่จะเจาะแล้วทำการออฟเซตระยะเพื่อลงกรอกเสาเข็มค่ะ การทดสอบน้ำยาเบนโทไนท์ หนึ่ง ทดสอบค่าความหนืด Viscosity โดยปล่อยให้น้ำยา เบนโทไนท์ ไหลประมาณ สามสิบถึงเก้าสิบ วินาที สอง ความเป็นกรดด่างโดยค่า พี เอช ไม่ควรต่ำกว่า เจ็ด สาม ทดสอบความหนาแน่น Density โดยประมาณ หนึ่งจุดศูนย์ห้า ถึง หนึ่งจุดสองศูนย์ ตันต่อลูกบาศก์เมตร สี่ ทดสอบหาปริมาณทรายปนเปื้อน Sand Content โดยเปอร์เซ็นต์ค้างตะแกรงเบอร์ สองร้อย ไม่เกิน แปดถึงสิบเปอร์เซ็นต์ เครื่องจักรจะดำเนินการลงปลอกเหล็กพร้อมทั้งขุดในชั้นดินเหนียวอ่อนก่อนค่ะ เมื่อเครื่องจักรขุดเจาะชั้นดินเหนียวแข็ง เครื่องขุดเจาะไฮดรอลิกแบบหัวสว่านจะเข้ามาขุดในชั้นดินเหนียวแข็งต่อ เมื่อเครื่องขุดเจาะแบบหัวสว่านขุดเจาะจนถึงชั้นดินเหนียวปนทราย ซึ่งในชั้นบนนี้จะมีน้ำซึมเข้ามาในหลุมเจาะ เราจึงเติมสารละลายเบนโทไนท์ผสมโพลิเมอร์ลงไปในหลุมแล้วเปลี่ยนจากหัวขุดเจาะแบบสว่านเป็นหัวขุดเจาะแบบถังเก็บดินจนถึงระดับตามที่ออกแบบไว้ค่ะ ในการตรวจสอบความลึกของหลุมเจาะเราจะใช้ดิ่งผูกที่ปลายเทปวัดแล้วหย่อนดิ่งลงไปในหลุมเจาะจนถึงระดับก้นหลุมเราก็จะทราบความลึกของหลุมค่ะ เมื่อขุดเจาะเรียบร้อยแล้วเราจะลงเหล็กเสริมเสาเข็มโดยมีระยะต่อทาบคือ สี่สิบ เท่าของเส้นผ่านศูนย์กลางเหล็กแล้วจึงเตรียมอุปกรณ์สำหรับเทคอนกรีตเป็นลำดับต่อไปค่ะ อุปกรณ์ในการเทคอนกรีต หนึ่ง กรวยฮอปเปอร์เทคอนกรีต สอง ท่อเทคอนกรีต แทรมิพายล์ มีขนาดเส้นผ่านศูนย์กลาง หกถึงแปด นิ้วยาว ห้า เมตร และ สาม เม็ดโฟม เมื่อเราประกอบท่อเทคอนกรีตเรียบร้อยแล้วท่อเทคอนกรีตจะถูกหย่อนลงไปในหลุมเจาะให้สุดความลึกของหลุมเจาะแล้วจึงเทเม็ดโฟมลงไปในหลุมเจาะเม็ดโฟมจะทำหน้าที่แยกชั้นคอนกรีตและสารละลาย โดยคอนกรีตจะดันเม็ดโฟมและดันนำสารละลายออกจากท่อเทคอนกรีตและยังเป็นตัวช่วยสังเกตว่าท่อเทคอนกรีตตันหรือไม่เป็นไปตามข้อกำหนดของโครงการ เมื่อรถคอนกรีตมาถึงให้ทำการเก็บตัวอย่างคอนกรีตมาส่งทุกๆคันคันละ สาม ก้อน เพื่อนำไปทดสอบให้เป็นไปตามข้อกำหนดของโครงการ คอนกรีตที่ใช้นั้นต้องมีค่าการยุบตัว สิบแปด เซนติเมตร บวกลบไม่เกิน สองจุดห้า เซนติเมตร เพื่อให้คอนกรีตสามารถไหลผ่านท่อเทได้ง่ายดังนั้น จึงต้องตรวจสอบค่าการยุบตัวของคอนกรีตทุกคันที่มาส่งหลังจากทดสอบ หลังจากทดสอบค่ายุบตัวของคอนกรีตแล้วจะเทคอนกรีตใส่กรวยรับคอนกรีต ให้คอนกรีตไหลผ่านท่อเทลงไปที่ปลายล่างสุดของคอนกรีตโดยสังเกตเม็ดโฟมที่ลอยขึ้นมา เพื่อให้แน่ใจว่าท่อเทคอนกรีตจะไม่ตัน คอนกรีตยังสามารถไหลผ่านท่อเทคอนกรีตได้อย่างเป็นปกติ เมื่อเทคอนกรีตได้ระดับหนึ่ง ท่อเทคอนกรีตจะถูกถอดให้สั้นลง โดยรักษาระดับปลายท่อให้อยู่ในเนื้อคอนกรีตที่ดีไม่น้อยกว่า สาม เมตร ตลอดเวลา การเทคอนกรีตในขั้นสุดท้าย จะต้องเทคอนกรีตให้อยู่สูงกว่าระดับตัดหัวเสาเข็มประมาณ หนึ่งถึงสอง เมตร เพื่อให้แน่ใจว่าจะไม่มีคอนกรีตปนเปื้อนสารละลายหรือตะกอนดินหลงเหลืออยู่ หลังจากนั้นจะดำเนินการถอดปลอกเหล็กทันที ก่อนคอนกรีตจะเซ็ตตัว โดยใช้เครนยกขึ้นมา เพียงเท่านี้ก็เป็นอันสิ้นสุดกระบวนการก่อสร้างเสาเข็มแบบเจาะระบบเปียกแล้วค่ะ